ค่ะพี่น้องเบิ่ง ถนนขึ้นไปทางเทิงเด้อค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋ว <laughs> พามาเบิ่งนี่ค่ะ เป็นเทือกเขาของวาเล่เนาะค่ะ เบิ่งบ้านเรือนคนเนาะค่ะ ข้างหลังเขาขาวๆ พุ้นค่ะ เป็น อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหน่อยๆ เนาะค่ะ พุ้นภูเขาสูงๆ นะคะ ยังมีหิมะอยู่เลยค่ะ ขนาดตอนนี้อากาศประมาณ 25 องศาค่ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง เอามาฝากกันค่ะ โดนๆ สิได้ออกจากครัวจากร้านอาหารเนาะค่ะ มาเที่ยวพามาเบิ่งค่ะ เบิ่งดอกหญ้าข้างทางก็งามคือเก่าพี่น้องค่ะ เบิ่งอากาศ อากาศดีดี ลมค่ะ ยังงามเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้มาเที่ยวค่ะ หม่องพุ้น หม่องสูงๆ พุ้นเขาเจ้าก็ไปเล่นสกีกันเด้อพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เนาะค่ะ ในเทือกเขา ส่วนมากก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ หมู่บ้านในเทือกเขาของสวิสเนาะค่ะ เป็นวาเล่ เป็นเมืองที่สูงค่ะ ข้างหลังก็แนมเห็นหิมะบ่คะ เทือกเขาสูงๆ หั่นค่ะ อันนี้เป็นลงไปข้างล่างเด้อค่ะ เห็นบ่ เป็นเมืองที่อากาศดีที่สุด บ่แม่นว่าดีที่สุดหรอกค่ะ ก็แต่แบบว่ามันสิมีแดดอยู่ประมาณ 300 กว่ามื้อในปีหนึ่งค่ะ แดดสิดี แต่ว่าก็สิหนาวค่ะ หนาวกว่าข้างล่างหลายค่ะ ยังสวยเลยค่ะ มาดามแจ๋วก็มาฝากค่ะมื้อนี้ แถวนี้ส่วนมากก็สิเป็นโรงแรมค่ะ คนเขาเจ้าก็สิมาพักผ่อนนะคะ พวกมอเตอร์ไซค์ก็สิมาแบบนี้แหละค่ะ มาแวะ เมื่อวันหยุด คนก็สิออกมากันเที่ยวค่ะ ชาเลสวิสก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง บ้านเฮา เถียงนาบ้านเฮาดีๆ นี่เองเนาะ แต่ว่าเถียงนางามแหน่จักหน่อยค่ะ Oui, c'est celui-là. นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นทะเลสาบเนาะค่ะ น้ำที่ไหลลงมาจากทางภูเขาค่ะ สิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่ะหม้องนี้ก็สิอยู่ไกลเป็นภูเขาล้อมรอบเนาะค่ะ บ้านเรือนคนก็สิอยู่แถวรอบๆนี่ค่ะ น้ำใสแรงพี่น้องเป็ด เป็ดนี่ธรรมชาติ <laughs> สวยงามๆค่ะ น้ำใสจนเห็นตัวปลาเลยค่ะนี่ <laughs> น้ำมาจากเทิงภูเขาค่ะ ยังใสพี่น้อง ไปตรงลุ่งลอยเนาะแต่ว่าเย็นอีหลีค่ะ <laughs> ลอยบ่ทันได้ค่ะช่วงนี้ ค่ะ ค่ะพี่น้องเบิ่งในบรรยากาศค่ะ อากาศดีดีค่ะร่มรื่นมื้อนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากหนีงานมาเที่ยวค่ะพี่น้อง <laughs> ไปย่างเบิ่งบรรยากาศค่ะ ตามมาดามแจ๋วมาเด้อค่ะ วันนี้มีเวลาพามาย่างค่ะ สวยงาม เบิ่งภูเขาพุ่นหิมะยังเต็มอยู่ทางพุ่นค่ะ ค่ะพี่น้องบ่มีเสียงอิหยังเลยเงียบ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 จะแม่นเป็นประเทศที่เงียบสงบอีหลีค่ะสวิตนี่อย่างเงียบค่ะมาพี่น้องบ้านชาเลน้อยๆน่ารักน่ารักดอกไม้หน้าบ้านก็สวย วิวบรรยากาศบ้านเพิ่นงามอีหลีเนาะค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามแจ๋วกะพามาย่างไกลเนาะค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่วาเล่เด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ห่างจากเจนีวาประมาณ 150 กิโลเมตรเนาะค่ะ ก็ขึ้นมาบนภูเขาค่ะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาก็มีทะเลสาบ น้ำนี่ก็สิไหลลงมาจากยอดเขาสูงๆ พุ้นเด้อพี่น้อง ข้างหลังมาดามแจ๋วพุ้นค่ะ ก็หิมะเนาะค่ะ ละลายก็ไหลลงมานี่ เวลาฝนตกก็ไหลลงมานี่ค่ะ ก็เป็นน้ำทะเลสาบใสสวยค่ะ อากาศก็ประมาณ 15-16 องศาค่ะ 15-16 องศาก็บ่ค่อยหนาวปานใด เพราะว่ามันมีแดดเนาะค่ะ แต่ว่าข้างล่างอยู่เจนีวานี่ประมาณ มื้อเช้านี่ขึ้นมานี่ก็ประมาณ 20 กว่าละค่ะ แต่ว่าก็อากาศเริ่มดีค่ะ สิเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ก็ดีอยู่ค่ะ หน้าร้อนก็สวย แต่ว่าเมืองนี่เป็นทะเลสาบนี่ชื่อว่า Lac de Champlain บ่ เพิ่นเขาเจ้าเอิ้นค่ะ สิเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งค่ะ ที่บ่ไกลจากหม่องที่เขาเจ้าเล่นสกีเนาะค่ะ ก็สิมีชาเล่ ยามนั้นเขาเจ้าคนก็สิมาพัก คล้ายๆว่าบ้านพักตากอากาศนะคะ แถวนี้ ก็สิมีนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศหลายค่ะ ในโซนนี้เนาะค่ะ ก็งามอยู่ อากาศก็ดีค่ะ มาไกลค่ะมื้อนี้ หนีงานมาค่ะ <laughs> มาเบิ่งบ้าน <laughs> ลางานเจ้านายค่ะ บ่ได้เป็นแจ๋วจักมื้อหนึ่งค่ะ <laughs> ลางานมา มื้อแลงก็สิไปเฮ็ดงานใส่เพิ่น <laughs> อันนี้ล่ะค่ะ มื้อใดได้มาเที่ยวก็ยิ้มออกค่ะ <laughs> มื้อใดได้เฮ็ดงานก็หน้าบูด บ่แม่นดอกค่ะ ก็ต้องเฮ็ดเนาะ งาน นี่ค่ะ ชีวิตอยู่ต่างแดนก็ได้ ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ ฮอดเกษียณพุ้นล่ะพี่น้อง ก็สิได้ไปอยู่บ้านเฮาค่ะ เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ ถ้ามักคลิปมาดามแจ๋วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้มาดามแจ๋วก็สิเอาแต่วิวมาฝากเนาะค่ะ บ่ทันได้เว้าเรื่องราวชีวิตเจ้าของให้ฟัง เรื่องราวชีวิตอยู่ต่างแดนเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็พอได้เว้าให้ฟังอยู่ค่ะ เพราะว่า คนบ่ได้เข้ามาติดตามหลายเนาะ ให้คนเข้ามาติดตามหลายๆ มาดามแจ๋วสิเว้าเรื่องราวชีวิตให้ฟังเด้อค่ะ ว่าความเป็นมาเป็นแบบใด ก่อนสิได้มาอยู่สวิส เฮ็ดงานอีหยังแหน่ค่ะ ชีวิตเริ่มต้นเนาะ จากเด็กน้อยบ้านนาจนผู้เฒ่า มาอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะ มาอยู่ดนแล้วค่ะ 20 กว่าปีแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็คืออยากกลับบ้านเฮาค่ะ แต่ว่ามันก็ยังบ่พร้อมในหลายๆ อย่างเนาะค่ะ มีโอกาสก็คือสิได้ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาค่ะ มาดามแจ๋วก็ใฝ่ฝัน อยู่ดนกะเบื่อค่ะ จั่งใดค่ะ เพื่อนๆ มักคลิปมาดามแจ๋วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตาม ก็สิมาเว้าเรื่องราวชีวิต ความเป็นอยู่ในต่างแดนให้ฟังเนาะค่ะ มีแฟนมาแล้วกี่คนว่าซั่น <laughs> กว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้นี่ผ่านอะไรมามั่งสิเนาะ <laughs> ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่งค่ะ